ส่วนแฟนๆ แนวพีเรียดของซีรีส์จีนก็ต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ กับธารดาราจรัสแสงค่ะ ที่วันนี้สามารถรับชมได้แล้วผ่านทาง Monomax นะคะ เช่นเคยค่ะ มาพร้อมกับแพ็กเกจราคาพิเศษมาแนะนำด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นทิปแต่งชุดจีนจัดเต็มขนาดนี้ เพราะตอนนี้กำลังอินสุดๆ ค่ะกับซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์จาก Monomax กับเรื่องธารดาราจรัสแสงค่ะ
โลกนี้ไม่มีใครเกิดมาก็เป็นตัวหายนะหรอก
ข้าอยากเป็นฮองเฮาของต้าเฉาแทนอารุ่ย
สมแล้วที่เจ้าเป็นคู่ต่อสู้สุดท้ายของข้าหากเจ้าคำนวณไม่ได้ภายในสิบวันละก็ ข้าจะตัดหัวของเจ้า
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความแค้นค่ะนำแสดงโดยเผิงเซียรานะคะ รับบทเป็นนางเอกคู่กันกับเฝิงเซาเฟิงพระเอกแถวหน้าของวงการจีนเลยก็ว่าได้ น่าดูมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เราสามารถดูพากย์ไทยซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Monomax นะคะ และพิเศษสุดๆนะคะ สมัครแพ็กเกจ Monomax กับ ยี่สิบเก้า Shopping แพ็กเกจ หนึ่ง ปี เราแถมให้ทันทีอีก สาม เดือน จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และสามารถรับชมพร้อมกันได้ถึง สอง อุปกรณ์แพ็กเกจพิเศษต้องรีบสมัครเข้ามานะคะก่อน สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะ ราคาดีๆแบบนี้โทรด่วนเลยนะคะที่ หนึ่งสี่เก้าห้า
สิบห้า เดือนจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบนี้คุ้มมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมรีบโทรมาสมัครกันได้เลยนะคะ